สวัสดีครับผมเมพี่น้องพบกับข้าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมนายสิทธิ์อัญชลีวันนี้ผมเมพี่น้องจะได้เจอกับลักษณะปันพือมังเราไปกันเลยครับ จากเป็นตีตัวกับพิพื้นกับเจนว่าครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมอ่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้อยู่นะครับ แล้วก็เรามาเล่มีกันบ้างครับเห็นได้ว่าครับข้าวข้าวตรงนั้นเป็นมีเมฆค่อนข้างจะเยอะนะครับอยู่บริเวณทางตอนบนของภาคใต้บ้านเรานะครับทางตอนล่างเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับก็คือไม่มีสีขาวปกคลุมอยู่แล้วถ้าบริเวณนี้เป็นฝนมังมาเลยเรดาร์ตรวจฝนครับของชุมพรครับตรวจเจอกลุ่มฝนนะครับเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับก็จะมีสีแดงๆคือฝนฟ้าคะนองนะครับถ้าเล็กน้อยถึงปานกลางก็จะเป็นเขียวๆเลื่อนๆครับอยู่ที่ชุมพรแล้วก็อ่าวไทยนะครับนะครับ แล้วมาเล่ของสถิงปลากระบ้านทางตอนล่างครับก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอยู่ที่สงขลาแล้วก็กระจายกระจายอยู่บริเวณอ่าวไทยด้วยนะครับ มาแล้วอุณหภูมิสูงสุดกันบ้างครับเรียกว่าวัดได้ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียสครับที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสครับมีสองที่นะครับตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาเลยรายงานปริมาณน้ำฝนกันบ้างครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็คือที่เจ็ดวันเช้าเลยว่าจนถึงที่เจ็ดวันเช้านี้ครับตกเยอะสุดครับวัดได้ สามสิบสองจุดเก้า มิลลิเมตรครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และแปรกรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างครับช่วงนี้ก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่เลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ระหว่างที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ลมเลขคือลมบริเวณอ่าวไทยกันบ้างครับก็จะแบ่งเป็นสองตอนนะครับก็สุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะครับก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับนะครับและอีกตอนนะครับเป็นนครศรีธรรมราชลงไปนะครับก็จะเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณมีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ มาเลขาดไม้สภาวะอากาศในช่วงเจ็ดวันกันหน้ากันบ้างนะครับก็ตั้งแต่วันที่แปดไปถึงวันที่สิบสี่มีนาคมนี้ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับวันนี้ไปจนถึงวันที่สิบเนี่ยก็จะมีฝนอยู่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่แต่พอหลังจากนั้นกับสิบเอ็ดถึงสิบสี่เนี่ยก็จะลดลงเหลือร้อยละยี่สิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างนะครับก็วันนี้ไปถึงวันที่สิบก็เช่นกันครับมีฝนอยู่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่แต่พอสิบเอ็ดถึงสิบสี่ลดลงเหลือร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อย่าลืมนะครับผมแม่พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงานและผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังกันพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน